หมูเชื่อ Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
คตบัว ดอกบัวถือว่าเป็นดอกไม้ตระกูลพุทธภูมิที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มีตำนานกล่าวไว้ว่าหมอชีวกกุมารภัจได้ปรุงยาจากดอกบัวถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อแก้อาการอ่อนเพลีย ถือว่าดอกบัวนั้นเป็นดอกไม้ประจำศาสนาพุทธ เพราะตามพุทธประวัติดอกบัวมีส่วนเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงประสูติตรัสรู้จวบจนกระทั่งเสด็จสู่ปรินิพพาน คนไทยส่วนใหญ่มักจะใช้ดอกบัวในการบูชาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ คตบัวหรือแก้วโกกนุชเป็นคดอีกชนิดหนึ่งซึ่งพบได้ไม่ง่ายนัก มีอานุภาพทางด้านค้ำคูณอย่างสูงสุดอีกชนิดหนึ่ง เป็นคดที่เกิดขึ้นจากดอกบัว โดยเกิดในดอกบัวตรงเกสร ซึ่งต่อมาได้เจริญเติบโตมาเป็นฝักบัวและเกิดเป็นบัวขึ้น ซึ่งเม็ดบัวนี้เราจะพบได้ในบัวบางชนิดที่มีฝักค่อนข้างโต เช่น บัวหลวง คดชนิดนี้ก็คือเม็ดบัวที่กลายสภาพไปจนแข็งเหมือนหิน แต่ก็ยังคงสภาพความเป็นเม็ดบัวอยู่ทุกประการ เชื่อกันว่าคตบัวหรือคตกกนุชนี้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง จะมีความเจริญรุ่งเรืองชนิดพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว จะช่วยพลิกผันดวงชะตาให้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้เกิดความร่มเย็น และมีคุณทางด้านมหานิยมอีกด้วย ทว่าคดชนิดนี้นั้นหาได้ยากสุดๆเลยทีเดียว เหมาะแก่ผู้ที่มีบารมีและส่งเสริมอำนาจวาสนาอีกประการหนึ่งด้วยครับผม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม